เทเดเดม เทเดเดมและนี่ก็คือ Addams Family X กับ Skull Panda นะครับผมซึ่งผมเหลือกล่องสุดท้ายอยู่หนึ่งกล่องนะครับผมต้องมาดูกันว่าตัวนี้เราจะได้ตัวซ้ำหรือว่าจะได้ตัวอะไรแต่รู้สึกว่าเบามาก อันนี้มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าทุกคน จะเสียงดังทำไม นะฮะ อ่ะเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาอีก เข้ามาใกล้ๆเข้ามา เข้ามา เข้ามา มาแกะกันครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เป็น อันนี้เป็นซองเล็กๆนะ ข้างในก็ โอ้โอ <laughs> นั่นก็คือผมได้ตัวซ้ำนะครับผมนั่นก็คือน้อง ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือพาร์เกอร์นะ ตัวของพาร์เกอร์เนี่ยก็จะมีความเป็น อ่าน้องของ Wednesday หรือเรียกง่ายๆว่าเด็กเปรตนั่นเองนะครับผมเป็นน้องของ
เด็กเด็กเปรต
Wednesday ซึ่งจะมีการเล่นละเล่นระเบิดอยู่ข้างหลังนะครับผมสำหรับตัวพาร์เกอร์ตัวนี้นะครับ